บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาชรากตา พุทธาเจตวามาลังสวหานังจตุสจาสพังละสังเยปิวิงสุนาสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิหิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิหิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเน สังโฆปฏิหิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหัตเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจัตทักขิเนโกนทัญโยปิติปาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสตะเกเกสโตปิติปาคัสมิงจริโยวะปปังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวัฏโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทัสสิคุณากโล ปุโนอังคุลิมาโลจะอุปรินทสีวลีเทราปัญจอิเมชตานาลเตติกกามะมะ เสสาทิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตัญจะอนานาตุ ติยสุตกังอากาเสชัทนังอาสีเสสาปการสันทิตา ชินานาวารสัญยุตตาสตาปาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรานตุปตวาอเสสาวินานังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชนะมนะหิวิหารันตังมหิตเล สัทธาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาปริโตจารามิชินนะปัญชาเลติ